เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม World Conqueror 3 นะครับ เดี๋ยวอันนี้หมดไม่ได้ หมด Conquest ดีกว่า วันนี้เราจะมาเล่นเยอรมันนะครับ ภารกิจก็คือบุกโปแลนด์ตามประวัติศาสตร์ เนี่ยเราบุกโปแลนด์ แต่ตามประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยโซเวียตมันไม่ได้อยู่ฝั่งสัมพันธมิตรนะตอนปี 1939 โซเวียตมาอยู่ฝั่งอักษะ แล้วก็เกิดปฏิบัติการบาบาโรซา โซเวียตมันก็เลยอยู่ฝั่งสัมพันธมิตร แป๊บนึงนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ โอ้โห บุกเบลเยียมเยอะแต่เนเธอร์แลนด์โอ้ เยี่ยมครับ เอานี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะบุกโปแลนด์ควบคู่กับบุกเดนมาร์ก ไม่สิ เอ๊ะเดี๋ยวแต่ตามประวัติศาสตร์เราบุกเดนมาร์กนะ บุกโปแลนด์เสร็จก็บุกเดนมาร์กและนอร์เวย์ แล้วก็ค่อยเนเธอร์แลนด์เบลเยียมและฝรั่งเศส เอ๊ะเดี๋ยว แต่ถ้าเราบุกตามประวัติศาสตร์มันก็จะเป็นไทม์ไลน์ เราว่านะเอ๊ะ เอาไงดี ตามประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยพอบุกโปแลนด์เสร็จเนี่ยเราก็บุกเดนมาร์กและนอร์เวย์ต่อ และพอบุกเดนมาร์กและนอร์เวย์ก็มาบุกเนเธอร์แลนด์เบลเยียมและ ฝรั่งเศส จะทำตามประวัติศาสตร์ดีไหมไม่ดีกว่า <laughs> ไม่ได้บุกตามประวัติศาสตร์ซะด้วยแฮะ จอมพลปอเหรอ แค่นี้แล้วกัน เอ้า กดผิด อ๋อยังเหลือตรงนี้อีก มา นายพลสู้กับนายพล นายพลเรืออังกฤษสู้กับนายพลเรือเยอรมัน ฮะ เดี๋ยว ตามประวัติศาสตร์สเปนไม่ได้เข้าร่วมสงครามนะ เดี๋ยวปี 1939 สหรัฐยังไม่ได้เข้าสงคราม จับผิดแล้วอีก เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าตามประวัติศาสตร์จริงๆ ขอดูแป๊บเดียว ตามประวัติศาสตร์จริงๆ ไทยก็ยังไม่ได้เข้าร่วมสงครามนะ
1,110
บอกเอามาฝากมาเลย
เออ มานี่ก็
อย่าไปซีเรียสอะไรมันมาก มันเป็นแค่เกมนะมันไม่ได้ตรงตามประวัติศาสตร์จริงๆ
หมดแล้วก็ใจหมดแล้วบ่
มันก็ต้องมีบางส่วนผิดกันมั่งอ่ะเกม
ว่าเดือนเหมือนกัน
มันก็ต้องเป็น
เล่นใหม่ก็ เอา คนที่จะได้หลังบ้านที่นั่นน่ะ
มาต่อค่ะ Goodbye โปแลนด์ยูเหลือแค่2เมืองแล้วนะ เอ้ากลายเป็นโจมตีพวกตัวเองด้วยซะงั้น อ้าว จริงๆเยอรมันกับอิตาลีมีแผนโจมตีสวิตเซอร์แลนด์นะ แต่สวิตเซอร์แลนด์เขาต้อง
รวยใหญ่แล้วเจ๊แต่ว่าเดี๋ยวทองเดี๋ยวแหวน
ตรงนี้ผมเคยแบบตอนที่ผมเล่นแรกๆผมเคยเข้าใจว่า
ดีมันสัก 2,000มันจะไม่ดึง
พอเรายึดตรงนี้เสร็จแล้วอ่ะเราจะจบเกมได้เลยแต่ที่จริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นฮะ ดูประเทศไทยกันเนาะกำลังสู้กับอังกฤษและฝรั่งเศสอยู่
ออกไหมมึง มันเป็นโม่งๆไว้เหี้ย จดทะเบียนมึงไม่ไปอ่ะ มึงอะอยู่กับผัวมึง10
กองเรือจูเลียสซีซ่า
กว่าปียังไม่จดเลย มันจดนี่หมายถึงมันกู้อะไรร่วมกันหรือเปล่า
นำประวัติศาสตร์เนี่ยสหภาพโซเวียตเนี่ย จะแบบอันนั้นนะ นำประวัติศาสตร์สหภาพโซเวียตเนี่ยตอนแรกของสงครามโลกครั้งที่สองเป็นพันธมิตรกับ เยอรมัน เนี่ย เยอรมนี แต่ว่าเกิดปฏิบัติการบาบาโรสซาซึ่งเยอรมันบุกตัวประเทศแบบ บุกประเทศ
จดทีไรเลิกกันทีกูเห็น
โซเวียต
แก้วจดมาหลายตัว
โซเวียตก็เลยเป็นศัตรูกับเยอรมันแล้วโซเวียตก็ไปเข้ากับฝั่งสัมพันธมิตร
ท้ายก็หย่ากัน มันหย่ากัน ไม่ยากหรอก มันกู้ร่วมกันหรือว่าจะเอาแบบไอ้นี่ร่วมกันอ่ะมัน คือยังไง แบบสินเชื่อหรืออะไรอย่างเงี้ย
ซื่อ
แต่ไปก็เท่านั้นแหละพอมันถึงเวลามันไม่ใช่มันก็ต้องเลิกกันถูกไหม อย่างกูว่าน่าจด สมบัติเขาเยอะ จริงไหมล่ะพูดกันซื่อๆเนี่ยอย่างกูว่าน่าจด ไอ้พวกแบบสมบัติเยอะๆอะ ตักแข่งตายอย่างเขา
เรียบร้อยฮะยูโกสโลวาเกียแตก นี่ฮะ
น่าจดแต่เขาจะจด
ตามประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยยูโกสโลวาเกียเนี่ยโดนแบ่งนะ
ไหม
คือตรงแถวๆตรงแบบ ตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยนะ คือตามประวัติศาสตร์เนี่ยตรงนี้นะครับ เป็นของอิตาลีอ่ะโดนแบ่งนะฮะยูโกสโลวาเกียตรงนี้เป็นของอิตาลีแล้วตรงนี้ก็ เยอรมัน โอ้คลิป10 นาทีจะมีคนดูไหมเนี่ย โอ้มันจะบุกเมอร์ลินเพอร์ลิน ไอ้เพิร์ด
อิ่มเลยว่ากินปลากระป๋องไป กินปลากระป๋องอิ่มเลย คนละครึ่งเลยเฟิร์ส
โครงการคนละครึ่ง เอาละฮะตอนนี้เบลเยียมโดนล้อมนะฮะเบลเยียม โดนล้อมเยี่ยมไปเลย การเดินของรถถังและเรือในแต่ละ turn เนี่ยจะต้องเสียน้ำมัน น้ำมันก็คือตรงนี้ฮะเนี่ยน้ำมัน
เออ
เราต้องเสียน้ำมันซึ่งปฏิบัติการ
ยังก็
ไม่ใช่สิซึ่งยุทธวิธีบิสคีกเนี่ยก็ต้องใช้น้ำมัน
กินโซดาก่อน
ใช่มันต้องใช้น้ำมัน
ไอ้แค่นี้ก่อนมึงขายของแป๊บ
เดอะบวม อย่า
มี
เอาโซดาขวดนึง
ต้องบุกโปแลนด์น่ะต้องบุกโปแลนด์ให้เสร็จก่อนถึงจะจบคลิปได้เพราะคลิปนี้ ก็คือแบบต้องบุกโปแลนด์ไง บุกโปแลนด์ให้สำเร็จ คลิปนี้ภารกิจก็คือบุกโปแลนด์เราก็ต้องบุกโปแลนด์
พอแล้ว เหนียวอ่ะ เอ๊ะโบ๊ทมันอะไรเนี่ย
ประวัติศาสตร์ปีศาจก็คือประวัติศาสตร์หรือวันยังค่ำอ่ะ
มันนี่คือบ่ได้ คือบ่ได้มันเหนียวแล้ว เหนียวคือมันตากแดดไง
part นี้แค่บุก ไม่ได้ถึงกรุงวอร์ซอก็พอเพราะว่าถ้าบุกถึงกรุงวอร์ซอเดี๋ยวมันจะนาน นี่ฮะภารกิจเราสำเร็จแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ประเทศโปแลนด์ทั้งประเทศอะ แต่มันก็นับว่า ผมก็พอใจละ นะ พัฒนาค่อยมาบุกกรุงวอร์ซอต่อ พอบุกวอร์ซอเสร็จก็จะเป็นปฏิบัติการ อันเนี้ย ไอประเทศเนี่ย เอาละครับก็ คลิปในวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปในวันนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปของผมก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับ